สวัสดีท่านผู้ชมทั้งบ้านทุกๆท่านเนาะค่ะ ผู้ใดที่ถามเลขน้องคิวเลขน้องคิวเข้าแล้วเด้อค่ะงวดนี้ชุด้ซื้อมอไซค์
ครับผม โอ แม่นคักเนาะเบิกทรัพย์เนาะ
แม่นอีหลีเจ็ดแปดแปดเจ็ดเนาะบักลาบ่มีมอไซค์ขี่บ่ลูก
แม่นครับ
คือสิเจอน้องเที่ยนี่ต้องให้ลูกชายของเบิกทรัพย์ไปหาบเอาพุ่นเด้
อืม
เดี๋ยวย่างก็สัญญางมาไกลหลายกิโล มาบ่ได้มาบอกแนวทางบ่ได้สันเด้เดี๋ยวนี้
ไอ้ที่ว่างวดงวดที่แล้วที่เราไปอ่านครพนมเนาะไปไปอะไรนะสกลหรือว่าอะไรเงี้ย
นครพนมครับ
บึงกาฬบึงกาฬ
ครับ
เออ อะไรนะให้สั่งก๋วยเตี๋ยวถ่าแม่นปะ
แม่นครับ
โอ้ตัวไหนลูกยกให้ดูนะที่สั่งก๋วยเตี๋ยวถ่าเนี่ย
นี่ครับ
โอ้ เอฟ ซี แคปไว้นะฮะงวดที่แล้วนะ เอฟ ซี ขอกันมาเยอะนะครับผมสำหรับแนวทางน้องคิวนะครับงวดที่แล้วคือเข้าเจ็ดแปดนะ เอฟ ซี นะงวดที่แล้วนะครับผมเอาเอาลงก่อนลูกเอาลงก่อนสอบถามกันก่อนนะครับไปเอามาจากหลวงปู่เหรอครับหรือว่าไปเอามาจากไหนลูกเล่าให้ฟังหน่อยทำไมแม่นจังเลย
เอามา จากปู่ครับ
อืมสมัยก่อนนี่อยู่ตลาดเนาะ
แม่นครับ
น้องคิวก็อะไรนะไปใส่บาตร
<laughs> แม่นครับ
ไปใส่บาตรท่านก็มาเขียนเลขให้เหรอลูก
แม่นครับ
อืมเดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่ตลาดแล้ว
ครับ
<laughs> เดี๋ยวนี้ไม่ได้อยู่ตลาดก็เลยกลับมาอยู่บ้าน
นำไปเอา นำไปเอาหอดวัดพุ่น
ก็ยังกลับไปเอาที่เดิมอยู่
แม่นครับ
แม่น
โอ้เอาให้น้องคิวแหละเป็นคนไปเอาให้เนาะ
ค่ะ
ถ้าเกิดเราไปก็กลัวจะไม่ได้นะ
เออ
อืม
ไปก็บ่ได้มีแต่ไปส่งไว้ปากทาง
อืม
ให้เพิ่นเข้าไปเอาเห็นเฮาสิตกใจหั้นนะเพิ่นสิว่าช่อง YouTube มาจั่งใดอันนี้ก็
เป็น
เป็นแนวทางเด้อมีเข้ามีหลุด
อืม
แต่ว่าน้องคิวนี่เพิ่นจะมีเส้นกับพระธุดงค์เออเว้าบ่เก่ง
ยังอายอยู่ <laughs> ยังอายยังอาย ครับ
<laughs> บักหลาเว้าบ่เก่งแล้วก็ซื้อบ่เป็นเทิงบ่มีเงินซื้อเนาะลูกเนาะ
แม่นครับ
ค่ะ
แล้วมอไซค์ไปไหน
ยางรั่วครับ
ยางรั่วแล้ว
ที่ไฟไหม้รถอะนะ
แม่นครับ
โอ
โอ้ไฟไหม้เหลือแต่โครงเลยบ่ลูก
้ยนะ
แม่นครับ
อืม
ก็เลยอยากจะได้รถใหม่ยังไม่ได้เลย
บ่ทันได้อยู่ครับ
อ๋อวัน
<laughs> กี่งวดแล้วลูกกี่งวดแล้วนี่เขาให้มานี่
สามงวดแล้วครับ
แต่ว่ามาออกช่องอันงวดแรกนะ
อ่า อืมออกงวดแรก
เออเพราะว่ามันหลุดไปแตะกี้น้องก็บ่ได้เอามาออกนะน้องก็อยากอายย้าน เอฟ ซี ว่าให้
ครับ
บัดนี้ เอฟ ซี โทรมาถามเบิกทรัพย์อยู่สองคนว่าซั่นคันแม่นถูกซื้อมอไซค์ให้น้องอยู่เพิ่นว่า
ครับ
จักถูกบ่ถูกสองคนนั่นน่ะเพิ่นโทรมา
ถ้าเกิดถ่ายถ้าเกิดถ่ายคลิปยาวนี่ย่านปะลูก
ส่วนมากเอ อย่านว่ะนี่ล่ะนี่ล่ะผู้เห็นปู่อยู่ลานถ้ำน่ะ
<laughs> เออเป็นยังไงเล่าให้ฟังหน่อยไปเห็น
ไปไต่อีหยังก่อมื้อนั้น
ไต่อึ่งครับ
เออ
ไปไต่อึ่งครั
เออ
<laughs> เห็นอีหลีบ่ลูกคาใจแฮง
บ แม่นครับ
โอ้บักหลาบ่เคยเห็นจั่งซี้จักเที่ยไปจั่งใดก่อมื้อนั้น
ไปไต่อึ่งอยู่ป่ามันนะครับ
อืม
เปิดไฟเข้าไปแล้วยืนชุดใส่ชุดขาวมาครับ แล้วผมก็แล่นเลยนะครับ
โอ้
ยืนอยู่เนี่ยบ่ได้ฝันบ่
บ่ครับ
เพิ่นยืนถือหยังบ่
ถือถือไม้กันเผาครับ
โอ
เห็นหรือว่าฝันเนี่ย
้
เห็นนะครับ
เห็นยืนเลยเหรอลูก
แม่นครับ
มึงกึ่งอยู่
ปู่ที่อยู่สวนนะนะลานพญานาคแม่เบิกทรัพย์เนี่ยนะ
แม่นครับ
อืมไปใต้อึง
อืมตาย้าน
แม่นครับ
เลยบ่กล้าไปไต่เลย
<laughs>
แม่น
ตั้งแต่กี้มันเป็นป่าแหล้วเนาะน้องคิวเนาะน้องคิวเพิ่นสิไปหากินแถวนั้น
ครับ
อืม
เป็นป่า
เลยไปขอ
ค่ะ คือส่วนมาก
ไปเฉพาะกลางวันแหละกลางคืนไม่กล้าใช่ไหมลูก
แม่นแต่กี้มันเป็น
แม่นครับ
อืม
ป่าน้องคิวก็บ่เคยเข้าไปจักเที่ยดอกเป็นดอนผีหลอกว่าแต่กี้เขาเอิ้น
ครับ
มันมาไปตอนนั้น แม่เบิกทรัพย์ไปอั่นไถที่ออกหั้นนะมันก็เลยเข้าได้
ครับ อืม ก็เลยมา
พระธุดงค์มาแรงช่วงนี้สำหรับน้องคิวเป็นกำลังใจให้น้อง
งวดที่แล้วนี่ท่านเขียนให้คือศูนย์เจ็ดแปดเลยเหรอลูก
อืม
แม่นครับ
อืม แต่ว่าวันนี้ยังไม่ได้ไปขอใช่ไหม
ครับ
มีแต่ตัวมักไปก่อนนะลูกเนาะ
แม่นครับ
มักส่วนตัวหรือว่ายังไงลูก
มักส่วนตัวนะครับ
โอ้คือน้องคิวมักส่วนตัว
มักโตโดงโอ้มักส่วนโตตัวใดก็ลูก
แปดศูนย์ศูนย์แปดครับ
โอ
อ้ืม
คือนำตัวเก่าอยู่หั่นล่ะ
ครับ
ค่ะปกติแล้วคันทางช่องอันได้ขายของเนาะมีเวลาก็สิเอาน้องนี่ล่ะไปขายช่วยพี่น้องค่ะ
อืม ครับ
เพราะว่าเพิ่นก็ช่วงนี้เพิ่นก็บ่ได้มีงานเฮ็ดเพิ่นก็ตกงานจักหน่อยเนาะค่ะ เอฟ ซี
แต่ว่าไปใส่บาตรเนี่ยนะ ไปขอเลขพระธุดงค์เนี่ยนะ
<laughs> เดี๋ยวสิพาไปใส่บาตรอีกอยู่ดอกพี่น้อง
<laughs> แต่ว่าก็เข้าเนาะน้องคิวเนาะ
อืม
แม่นครับ
ถ้าขอท่านทีไรนี่จะจะเป๊ะเลยเหรอลูก
ครับ
อืม ก็ไม่ได้เจอท่านนานแล้วเนาะ มีแต่น้องคิวไปหา
อืม
แม่นครับ
บักหลาฝันบ่แต่ตองวดมีฝันบ่ลูก
ครับ
บ่ครับ บ่ฝันเลยครับ หลับลึกอย่าง
อืม
โอ
เดียวครับ
้
หลับอย่างเดียว คือถ้าเอาเลขสูตรนำพระธุดงค์อย่างเดียวแม่นบ่
เป็นเลขสูตรเหรอลูกหรือว่าไง
แม่น แม่นครับ
ท่านท่านก็เขียนให้อย่างนี้เลยเหรอลูก
แม่นครับ
เพื่อท่านถามไหมว่า เอาไปทำอะไร เอาไปแจกใครอย่างเงี้ยเขาถามไหม
บ่ครับ บอกว่า เพิ่นก็เขียนให้ซื่อซื่อนี่ครับ
ไปไปไปขอท่านแบบไหน
อืม
บ่ว่าย่างไป ปู่ขอเลขแหน่ครับ
<laughs> สิเข้าใจว่าเอาไปให้พ่อใหญ่ซื้อติ
เออเพราะพอเด็กรุ่นนี้คือจะไม่กล้าที่จะเข้าไปขอไง
อืม
ก็เลยเออต้องถามไงเออ
ว่านอน เอฟ ซี นี่ล่ะขอเบิกทรัพย์มาได้บอกน้องคิวไปเอามาให้แน่เออ
ใช่ไหม เอา
เอฟ ซี ขอมาสองคนก็เลยว่าเขาไปเอาให้แน่
อืม
เขาก็ว่าเขาสิซื้อมอไซค์ให้อยู่ดีคันถืกสามตัวหันว่าซั่น
ครับ แต่ดันมาถูกสองตัวเนาะ
จักถืกบ่ถืกมีซีดีหรือว่ารับสายบ่ทันบ่ฮู้ล่ะเอ้าคันถืกก็โทรมาให้กำลังใจน้องแหน่เด้อค่ะ เพราะว่าชั่วสิเขาไปได้เพิ่นก็
อายบ่ลูก
อายแล้วอายอีกเพิ่นเด้
บิดซ้ายบิดขวาอยู่
แม่นครับ
ฮะ
อายแล้วครับ
อายเอ้ย
อายแล้ว เอาแลกกับมอเตอร์ไซค์นี่ถือว่าคุ้มนะเนี่ย
เอา ไปเอามาให้ เอฟ ซี เอาก็เป็นแนวทาง
อันนี้ นะสดๆเลยไม่มี
อืม
stand-in ครับผมอายคืออายจริงๆ
มีเขามีรุด
แม่นครับ
<laughs> อย่าเอาคลิปเต็มผมต่อผมอายเพิ่นนะ
เออ เออ ใกล้แล้วลูกใกล้ใกล้ใกล้แล้ว
เอา เอา
เอายกตัวเลขให้ดูหน่อย
เออ
นี่บ่ครับ
อ่า
อันนี้ตัวเก่า
อันโออันนี้ตัวเก่านะ เอฟ ซี
เออ ที่จะตามคือแปดศูนย์ศูนย์แปดเอาตรงต่องวดในลูก
อืมเอา
อันนี้หยิบลอตเตอรี่ไว้ต่องวดถ้าใครชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะ
อืม ต่องวดน้องคิวนะครับผม
แปดศูนย์ รอเพียงแต่ว่าไปเอาเลขนำปู่เพิ่นน้อยเพิ่นคำนวณก่อน
ครับ
พอเมื่อก็ต่องวดน้องก็บ่ทันได้ไปใช้นะผู้ใดว่าอยากให้ค่าขนมน้องก็ทักเข้ามาหาน้องได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
อ่ะเอาลงก่อนเลยลูกเอาลงก่อน เห็นหน้ารอๆนะ
เออ จังๆงวดนี้เป็นแนวทางแปดศูนย์ศูนย์แปดชอบก็จัดขัดก็ผ่านสำหรับน้องคิว
<laughs> ครับผม
จะเป็น
บางท่าน
เลขพระธุดงค์
บางท่านอาจจะว่าไม่เห็นสามารถกลับไปดูในคลิปย้อนหลังได้นะ เอฟ ซี นะ
อืม
ครับผมแนวทางของน้องคิวนะครับ
นี่ลูก มาให้แม่เบิ่งไกลๆได้บัดนี้
พระธุดงค์เนาะ ชอบไหมลูก แปดศูนย์นี่ชอบชอบส่วนตัวเลยใช่ไหม
แม่นครับ
มักส่วนโตสั่น
อืม เพราะว่ามันยังไม่ออกใช่ไหมหรือว่าไง
แม่นครับ
อื
บ่คันได้เฮ็ดสูตรอยู่แหม
ม บ่
เออ
อันนี้คือน้องคิวชอบส่วนตัว
แม
ค่รับ
น
ไม่ไม่ใช่ของพระนะ
แม่นครับ
โอ้ต้องอธิบายนะครับผมอันนี้คือยังไม่ใช่ของพระเนาะ
อืม เพิ่นบ่ทันได้เฮ็ดสูตรอยู่แต่เรามักซื่อๆมักตัวนี้ล่ะยังบ่ทันออกว่าซั่นแต่ว่าก็บ่แน่เดะเบิกทรัพย์ก็มักคือกัน
ครับผม ใช่ แมนยูแปดศูนย์เนาะ
เนาะบ่ทันได้ออกเนาะงวดที่แล้วเอ้าแนวทางมีเข้าได้หลุด
ใช่ครับผม ครับอ่าขอบคุณน้องคิวคร
ได้นะคะเป็นกำลังใจให้น้องัคิวด้วยค่ะ
บขอบคุณครับ ดีใจเหรอลูก ปิดคลิปแล้ว
แม่นครับ
<laughs>